สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วย เขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเข้ามาอย่างมากมาย แล้วก็หลายท่านที่ช่วย จิ้ม Shopee ข้างล่างเข้าไปช็อปกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่ เอ โชว์นะ แต่ช่วยถ้าไหนๆจะช้อปปิ้งอยู่แล้วก็ช้อปปิ้ง Shopee ผ่านทางแอป นะคะ ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ของเอได้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงยังเกาะติดกันที่ Paris Fashion Week เนาะ หลายๆคนก็คือตอนนี้น้องในขณะที่เอกำลังทำคลิปอยู่ คาดว่าคลิปนี้ตอนออก on air น้องน่าจะถึง ฝรั่งเศสแล้วล่ะ แล้วก็ น่าจะถึงตอนดึกเข้าพักผ่อนพอดีก็ไม่รู้ว่าจะมี moment อะไรมาถ่ายกันในโรงแรมอะไรให้เราดูหรือเปล่า หรือว่าน้องเหนื่อยมากจากการเดินทาง อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แต่คิดว่าน่าจะมีนะ พอรู้ว่าคนทางบ้านรออยู่ รอวิดีโออัปเดตอยู่ คิดว่าเดี๋ยวคุณบุ๊กกี้หรือว่าทีมงานคงเดี๋ยวมีมีปล่อยออกมาแหละให้คลายคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าไปไกลถึงคนละซีกโลกเลย ไม่รู้สิ เดี๋ยวมารอดูกันละกัน แล้วถ้ามีอะไรเดี๋ยวเอมาเสิร์ฟให้ในคลิปถัดไป แต่ณตอนนี้ที่เอทำอยู่ก็คือมันยังไม่มี อะไรใหม่เข้ามานะ ณ ตอนนี้ที่เออัดคลิปอยู่นะ เขาก็เลยไปขุดอันเก่าๆกัน inter fan ทั้งลงทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย นะ ขุดไปขุดมาเจออะไรรู้ป่ะ เจอภาพนี้ค่ะ อะไรอะเอ คือเขาย้อนไปดูมันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆของเด็กเล็กคนหนึ่ง เด็กเล็กคนหนึ่ง เขาเอามาอันนี้เขาอ้างอิงว่าเป็นโพสต์จากน้องออมนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ บอกว่าคือมันมีท่านหนึ่งนะ คือน้องออมไป repost เขามา บอกว่าเยจีคลิปนี้สวย top form มาก สุดจะพรีเมียม ตอนแจกลายเซ็นดูสวยน่ามองไปหมด ละสายตามไม่ได้เลย โดน damage ไปแบบจังๆ ขนาดดูในจอยังเกือบหยุดหายใจ ถ้าเจอใกล้ๆแบบนี้คือลมทั้งยืน แล้วน้องออมก็ repost คลิปนี้นะคะ นะ repost โพสต์นี้ แล้วของโพสต์เขาก็บอกว่า เด็กน้อยคนนี้ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ห้าปีที่แล้วเนาะ น้องออมก็ย้อนไปห้าปีก็ประมาณสิบเจ็ดเนาะ เด็กน้อยอายุสิบเจ็ดในตอนนั้นอะ repost คลิปไอดอลของตัวเธอเองก็คือเยจีเนี่ย คงไม่นึกไม่ฝันว่า ถัดมาอีกห้าปีในวัยยี่สิบสองของตัวเองอะ กลับเป็นตัวเองนั่นแหละ ที่ได้ไปเยือน Fashion Week ที่ปารีส นับว่าเป็นอะไรที่แบบน้องคงแบบเฮ้ยมาไกลเกินฝันฉันมาในจุดเดียวกับที่ไอดอลของฉันไปถึง คนนี้เออ่ะเอก็ไม่รู้จักเยจีหรอก นะคะก็เลยไปดูก็คือเยจีก็คือเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ก่อตั้งโดยนะคะค่ายเพลงชื่อดังของเกาหลีใต้ก็คือ เจ วาย พี นั่นเองคิดว่าหลายท่านคงรู้จักแต่เอไม่รู้จัก นะ ก็นั่นแหละนั่นแหละเดบิวต์กันไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วปีก็ดังอ่ะเอาจริงน้องเยจีคนนี้กับ น้องออมก็คือสไตล์เดียวกันเลยเนอะคือเป็นหมวยหน้าเก๋อะหมวยหมวยหน้าเก๋ๆอะก็คือสไตล์เดียวกันนั่นแหละ แล้วก็จะมีลุคมีสไตล์การแต่งตัวอะไรเนี่ย คล้ายๆกันเนี่ยจะเป็นโมเมนต์นะคะที่ตอนน้องเยจีไปที่ Fashion Week ก็จะสไตล์นี้เลย inter fan บางคนฝันไกลบอกว่าครั้งหน้าขอมิลานเลยนะ ครั้งหน้าขอเป็นมิลานเลยนะเฮ้ยคุณมิลานนี่ สุดยอดนะคุณ มันเป็นแบบ top ของแฟชั่นระดับโลกอ่ะคือปารีสว่าเจ๋งแล้วถ้าได้มิลานอีกโอ้โห แสดงว่าเป้าต่อไปอ่ะทาง inter fan เขาตั้งเป้าหลิงออมไปถึงมิลานแล้วนะ ไม่คือปารีสยังไม่จบเลยอ่ะยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำแค่เดินทางเท่านั้นเองนี่ฝันไกลไปถึงมิลานแล้ว เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ถ้าจะไปมิลานก็ต้องเอคิดว่าภายในปีนี้ต้องมีข่าวออกมาแล้วล่ะ ไม่รู้นะอย่างอย่างช้าสุดก็คือปีหน้า โอ้ถ้าไปมิลานจริงก็กรี๊ดสิคะจะรออะไรใช่ไหม เออนะน้องไปไกลจริงๆค่ะถ้ายิ่งมิลานเข้าไปก็เติมฝันเลยล่ะนะ มาหลายคนอ่านี่เริ่มย้อนแล้วนะเพราะว่ามันมันจะเป็นช่วงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางของน้องอะไรก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะก็เดินเดินรันเวย์เดินเอ่อบนสนามบินยังไงให้เหมือนรันเวย์ไปทุกที่น้องก็ถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะคิดว่าหลายๆท่านคงเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆมากมายแล้วล่ะ นะก็ตอนนี้ก็จะมี inter fan บางท่านก็เริ่มเอา รูปถ่ายหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่อาจจะหลายๆคนตกหล่นไปก็เอากลับมา recall นะคะอย่างรูปนี้นี่ เราสังเกตอะไรไหมแว็บแรกเราก็บอกอ้าว น้องหลิงไป นะออกกำลังกายกับคุณแอนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เราก็สังเกตกันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะภาพนี้เอไม่เคยเห็นแต่หลายท่านคงเคยเห็นแล้วเอเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เออแต่เอเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกหลายคนไม่ได้สังเกตตรงคุณแอนทองประสมหรืออะไรอย่างนี้ไงสังเกตอะไรมาให้ทายให้ทายก่อนให้ทายก่อน เอก็บอกมาเลยนะวันจันทร์อย่างนี้ฉันไม่ค่อยมีเวลาเฉลยมาเลย ซูมเข้าไปที่ กล้ามเนื้อท้องพี่หลิงค่ะ คือออกมาอย่างชัดเจนเลยอ่ะ เอ บี เอส ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน ใช่ไหม คือแบบเฮ้ย พี่หลิงคือแบบชัดมากคือจะได้อย่างเงี้ยหมายถึงการมีวินัยขั้นสูงสุดเลยนะ ใช่ไหมโอ้โหซิกแพคออกมาแล้วอะครับท่านแล้วสวยนะของพี่หลิงคือสวยเลย นะ กล้ามเป็นมัดๆอย่างนี้เลย ถัดมาไม่พอค่ะ กล้ามเนื้อท้องพี่หลิง ไม่พอ มาตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นรูป อันนี้รูปอะไรรู้ป่ะ น่าจะเป็นรูปที่เป็นรูปรูปหนึ่งในช่วงที่ต่อทรานสิตที่โดฮาแล้วพี่หลิงก็นั่งอยู่บนกระเป๋าเดินทางตัวเอง ซูมกันเข้าไปสิคะ inter fan ชอบซูมมากเลย zoom in เนี่ยนะ zoom in เข้าไปก็คือเห็นอะไรไหมคะ ก็มือพี่หลิงจะเห็นอะไรเอนะ inter fan เขาช่างสังเกตนะคุณเขาบอกดูเส้นเลือดที่แขนพี่หลิงดิ แบบมันกร้าวใจใช่ไหมมันเซ็กซี่ใช่ไหมหรือยังไงเขาไม่ได้บอกเขาบอกให้ดูที่เส้นเลือดที่มือพี่หลิง คือก็ออกกำลังกายอะเนอะยกเวทยกอะไรมันก็อย่างเงี้ย ก็คือคนจริง สองพันยี่สิบห้า พี่หลิงเนี่ย จริงทุกเรื่อง <laughs> นะคะ ก็ต้องยกให้ในเรื่องของการมีวินัยกับพี่หลิง ถ้าคนไม่มีวินัยไม่สามารถซิกแพคมาค่ะ ไม่สามารถ เพราะมันไม่ใช่แค่บังคับตัวเองไปออกกำลังกายนะ มันหมายถึงการควบคุมอาหารการกินอะไรด้วยที่พี่หลิงต้องกินไข่เยอะๆอะไรนั่นแหละ มันมันเกี่ยวพันกันหมดอะค่ะ ทุกอย่างที่พี่หลิงทำมันมีเหตุผล อวยพี่หลิงเวอร์ เอ้าจริงนะคุณ คนมีวินัยนี่มันบ่งอะไรได้หลายอย่างเลยอะนะ เป็นเรื่องที่ดี ถ้าลูกเล็กเด็กแดงคนใดนะคะ มาติดตามพี่หลิงน้องออมเอาเป็นไอดอล ก็ติดตามเรื่องดีๆอะก็เลือกเรื่องดีๆ ก็อย่างเช่นความมีวินัย อย่างของน้องออมก็เลือกความขี้เล่น อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือแล้วแต่เราเลือกคือความอารมณ์ดีแจ่มใสอะไรของน้องทัศนคติมองบวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา คือทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วแต่เราหยิบจับนะคะ เราก็พยายามหยิบจับส่วนที่ดีนะ คือน้องหลิงน้องออมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาแหละ ก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดี แต่ด้านดีจะเยอะกว่าด้านไม่ดีเยอะนะคะ เอ๊ะไปดูได้ไง เออ ก็ไม่รู้ว่าก็ดูจากที่เราเห็นกัน เราเราเห็นกันทุกวันนี้แหละนะ แล้วก็เลือกแต่ส่วนดีๆอ่ะ น้องเขามีส่วนดีๆให้เลียนแบบเยอะเลย สองคนนี้นะ อืม ก็ความเป็นคนที่ปากตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ย นี่ข้อดีเหรอเอ เอ้า ข้อไม่ดีเหรอคะ ข้อดีนะ ความที่เป็นคนตรงๆ ไม่แอป ไม่เฟกอะไรอย่างเงี้ยดีหมดแหละ เพราะว่ายุคนี้มันแอปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันเปิดออกมาว่าคุณแบบเฟกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวคุณจะถูกลืม ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะอาชีพดารานักแสดงแอปไม่ไหวค่ะ เป็นอะไรเป็นออกมาให้หมด ถ้าเราเป็นตัวตนยังไงก็เป็นออกมาให้หมด ถ้าเขาจะรักเขาก็รัก แล้วเราก็จะภูมิใจด้วยว่าเขารักเราที่เราเป็นอย่างเนี้ยนะ แล้วเราจะแบบเราจะไม่เหนื่อย เออ ประมาณนั้น เอ พูดอะไรอ่ะ อ่ะ นะ ก็นั่นแหละ อ่ะ มาถึง inter fan เขาเห็นกันยังไงต่อ เกี่ยวกับเมื่อวานที่เอลงคลิปไปในฉากป้อนช็อกโกแลตใช่ไหม ที่น้องออมป้อนพี่หลิงแล้วพี่หลิงไม่ทานนิ่งไปเหมือน สองจี ความเน็ต ความเร็วเน็ตใช่ไหม นิ่งคิดตั้งนานกว่าจะป้อนกลับไปที่น้องออม คือพี่หลิงไม่ทานช็อกโกแลตอะ ถ้ามองจากคลิปวิดีโอเมื่อวานเนอะ หลายคนบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่น้องหลิงอะปฏิเสธที่จะกินช็อกโกแลต ฉันอนุมานได้ไหมว่าพี่หลิงไม่ชอบช็อกโกแลตอะไม่ค่อยชอบหรือเปล่าเธอหรือเปล่านะ ฉันเคยดูสัมภาษณ์พี่หลิงเธอ นะพี่หลิงเคยให้สัมไว้ว่าหลิงแพ้ช็อกโกแลต ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยกินมากนักช็อกโกแลตหรอคะ ใช่ไหมอย่างนั้นวันหลังจะได้เป็นที่รู้กันว่าถ้าให้ของขวัญอะไรพี่หลิงอย่าเอาช็อกโกแลตแต่เมื่อวันนั้น ที่เอดูสัมภาษณ์น้องหลิงน้องออมน้องหลิงบอกว่าน้องหลิงอ่ะจะเป็นคนที่พกขนมหวานขนมอะไรติดกระเป๋าไว้ตลอดช็อกโกลงช็อกโกแลตเผื่อใครที่ อยู่ในทีมแล้วหิวหรืออะไรก็มาขอพี่หลิงได้เพราะในกระเป๋าพี่หลิงจะมีแต่ขนมพี่หลิงพูดคำว่าช็อกโกแลตด้วยปะเอจำได้ว่ามีคำว่าช็อกโกแลตด้วยนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือตัวเองอ่ะไม่ค่อยกินแต่พกมาเผื่อคนอื่นโอ้ยอะไรจะใจคุณพระขนาดนั้นคะ ใจแม่มากใจพระแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบใจดีมากคือตัวเองไม่ค่อยกินแต่พกให้คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอสรุปพี่หลิงแพ้ช็อกโกแลตใช่ไหมกินช็อกโกแลตแล้วมันอืดใช่ไหมเพราะช็อกโกแลตมีส่วนผสมของนมอย่างเงี้ยเหรออันนี้ไม่รู้ใครรู้มาบอกกันได้อันนี้ก็ฟังมาจาก inter fan เหมือนกัน นะ แล้วแล้วก็หวยมาลงที่พี่แหม่มอีกแล้วค่ะ <laughs> อะไรเอ มันก็จะมีบางคลิปอย่างพี่สาวจีนบางคนก็เพิ่งมาดูคลิป คาวเทคอะวันเปิดวันนั้นอะพี่แหม่มก็คอยเดินตามพี่หลิงต้วมต้วมต้วมเตี้ยมเตี้ยมเฮ้ยไม่ใช่ต้วมเตี้ยมเออใช้คำผิด เอ่อคอยตามพี่หลิงตุยตุยตุยอย่างเงี้ยเหรอเอ๊ะเอ๊ะใช้จำเมินมันจะต้องใช้คำว่าอะไรนะตามพี่หลิงต้วมต้วมไม่ใช่ต้วมเตี้ยมนะไม่ได้หมายถึงพี่แหม่มต้วมเตี้ยมไม่ใช่ ตามพี่เออพี่แหม่มตามพี่หลิงก็เดินตามๆกันมาแล้วกันโอ๊ยนึกคำไม่ออกมันมีคำของมันนะแต่นึกไม่ออก เขาเลยบอกว่าตอนนี้พี่แหม่มอ่ะใครๆก็รู้จักแล้ว inter fan อ่ะเพราะตัวติดพี่หลิงซะอย่างนั้น เขาบอกว่า เขาเรียกพี่แหม่มบางคนไม่รู้จักชื่อก็บอกผู้ช่วยคนนี้ดูแลหลิงหลิงเหมือนกับเป็นแม่ของหลิงเลยอ่ะนะคะ อีกคนนึงบอกว่า ดูนะ พี่แหม่มเกษียณเมื่อไหร่นะผมจะไปสมัครแทน <laughs> เนี่ย พี่แหม่มโดนอีกแล้วค่ะ ยังไม่ทันจะอะไรเลยบอกให้พี่แหม่มเกษียณเดี๋ยวเขาจะเสียบแทนนะ โหยตำแหน่งพี่แหม่มนี่โคตรมีความสุขเลยอะคือตามพี่หลิงตลอด ได้ชิดติดสนิทแนบนะคะเธอตำแหน่งเนี้ยเธอต้องสอบใบอนุญาตด้วยนะจ๊ะคือต้องสอบเข้านะไม่ใช่ว่าแบบเลือกมาจิ้มจิ้มไม่ใช่เธอต้องสอบเข้ารู้ดีจังเอก็ไม่รู้เหมือนกันหรอคะ <laughs> เอว่าพี่แหม่มทำมานานแล้วล่ะก็คือเป็นคนสนิทเลยแหละ นะคือคุณดิวคัดคนมาดูแลน้องหลิงน้องออมเขาเนี้ยคือคัดแต่คนที่เจ๋งๆของคุณดิวอะเอคิดนะเนี่ยแหละมาตามประกบติดเลยบางงานอย่างใช่ไหมอย่าง fashion week อันนี้คุณดิวก็ไม่ได้ตามมาก็ นะที่คุณดิวคงติดงานแล้วก็คงคิดว่าที่นี่ไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีอะไรที่จะต้อง คุณดิวต้องมาลงมือเองเพราะคุณดิวก็คงมีงานเยอะผู้บริหารนะเนอะก็เอาคนสนิทมือซ้ายมือขวามาอย่างเงี้ยเออได้ละอยู่ละนะคะ อันนี้เขาบอกว่า โอ้ยพี่หลิงสวยมากเลย นะ คือความสวยของพี่หลิงเนี่ยเป็นที่ติดตราตรึงใจของพี่สาวจีนมากๆ เพราะว่านานแล้วที่ดาราประเทศเขาไม่ได้มีความสวยแบบนี้ เอาจริงนะ เอาจริงนะความเห็นเองขออนุญาตนะ ตีลี่เลอปานั่นน่ะ ที่ว่าสวยก็จะว่าความสวยเขาก็คล้ายๆพี่หลิงเหมือนกันนะ หน้าแขกๆ หน้าคมๆตา ตา ตากลมๆโตๆ จมูกโด่งๆ คือหน้าคมอ่ะ แต่พี่หลิงเราดูมีเสน่ห์กว่าเยอะเลยอ่ะ ตีลี่เลอปาบางทีก็เหมือน ถ้าเขาขออนุญาตขออภัยนะ ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะ ถ้าเขาเล่นหนังผีจีนจะเหมือนมากเลย คือเขาผอมแล้วเขาดูแบบ เออ เข้าใจป่ะ แล้วพี่หลิงล่ะ โอ้ พี่หลิงของเรากำลังพอดีอ่ะ ไม่รู้สิคมกำลังดีอ่ะ คุณเข้าใจป่ะ ไม่รู้สิ พูดไม่ถูก ไม่ได้ว่าอวยลูกตัวเองไม่ใช่นะ ไม่รู้สิ พี่หลิงมีเสน่ห์กว่าเยอะเลย แล้วก็ชอบยิ้ม แล้วยิ่งไอ้ยิ้มตาสละอีนั่นน่ะ เหมือนซนเยจินน่ะ เหมือนดาราเกาหลีใต้อ่ะ ที่เป็นแฟนฮอนบินอ่ะ ใครอ่ะเอ ไอ้ยิ้มตาสละอีเนี่ยมีเสน่ห์นะคุณ คือตาเขาโตนะ ซนเยจินก็ตากลมโตนะ แต่พอยิ้มแล้วเป็นตาสละอีมันมีเสน่ห์ขึ้นมาเลยอ่ะ เข้าใจป่ะ มันเหมือนแบบผู้หญิงคนนี้มันมีความใจดี มันมีความแบบ เออ มันมีความใจดี น่าคบหา ไม่มีพิษมีภัยอ่ะ ไม่รู้ว่าความรู้สึกเอคือยังไง ไอ้ยิ้มตาสระอีอ่ะ ไม่ใช่ จะเรียกว่าเป็นฟ้าประทานก็ได้นะคุณ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยิ้มแล้วตาสระอีนะ แล้วพี่หลิงตาโตอย่างนั้นแล้วยิ้มสระอีได้คุณคิดว่าไงล่ะ ยิ้มแล้วตาทรงเดียวกับซนเยจินเลย อ่ะเดี๋ยวเอหาภาพมาแปะถ้าหาได้มาแปะให้ดูเนี่ยเนี่ยเราจะรู้ว่าเหมือนไหม เหมือน นะคะ แล้วสุดท้ายสุดท้ายนะซนเยจินชะตาชีวิตเขาก็ได้คู่ชีวิตที่ดีด้วย เอกำลังจะบอกอะไรจะสื่ออะไร ก็พูดเฉยๆ พูดเฉยๆ นะอ่ะมาต่อ เอนี่หลังๆนี่กวนเนาะ <laughs> เอหลอกขอประทานโทษนะถ้ากวนเกิน เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วไอดอลของฉันก็จะได้เจอไอดอลของเขาเองเร็วๆนี้ ฟังแล้วมึนไหม สุดท้ายไอดอลของฉันก็จะได้เจอไอดอลของเขาเร็วๆนี้ก็คือความหมายก็คือว่าไอดอลของฉันก็คือพี่หลิง จะได้เจอไอดอลของเขาก็คือไอดอลของพี่หลิงก็คือพี่หลิงอ่ะจะได้เจอไอดอลของพี่หลิงอ่ะเร็วๆนี้ เอ๊ะบอกใครหรอไอดอลของพี่หลิง นะคะ และอีกคนหนึ่งก็มาเสริมเลยบอกโอ้ใช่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  ฉันกำลังสงสัยว่าหลิงหลิงจะได้เจอกับอาซาที่นี่ไหม อาซาไปด้วยเหรอคะอาเจียวอาซาอาซาแห่งวงทวินอะ ที่พี่หลิงชอบเอาเพลงมาร้องอะ โอ้เอไปดู history นะก็คือว่าอาซาไป fashion week หลายครั้งแล้วแต่เอไม่รู้ว่าปีนี้อาซาไปด้วยเหรอหุยถ้าได้ไปคงจะเป็นคือบ้านเราอ่ะประเทศไทยก็จะแบบ รอช็อตประทับใจช็อตที่จะต้องแบบเมมเอาไว้ไปตลอดเลยก็คือกับพี่พี่จีซูใช่ไหมของวงแบ็คพิงค์ในขณะที่ของจีนอ่ะเขากำลังรอดูว่าพี่หลิงจะได้เจออาซาแบบ ยังไม่ได้เจอกันเนอะปกติเจอกันมากสุดก็เจอกันผ่านคลิปวิดีโอวันนั้นอะที่ fan meet แต่เจอกันตัวเป็นๆอย่างเงี้ยยังไม่ได้เห็นช็อต moment นั้นโหถ้าไปนะมันมีอะไรหลายช็อตที่น่าจับตาดูมากอะนะคะเออเออเออน่าสนใจน่าสนใจ นะ เขาบอกว่า ดาราสาวและบอดี้การ์ดกำลังเดินทางไปที่ปารีส อ่า นะคะ เรียกได้ว่ายังสวมบทบาทเพียงเธออยู่ นะ หลายคนบอกน้องหลิงน้องออมไปงวดนี้น่าจะสลับหมวกกันหน่อย ก็รูปนี้อะค่ะ เนี่ย เฮ้ย แต่สุดท้ายก็สลับหมวกกันนะ ใช่ไหม แล้วหมวกแบบพี่หลิงผอมลงมากหัวก็เลยเล็กลงอะเนาะ ใส่หมวกน้องออมอะหมวกทรงบักเก็ตอะแลกกันใส่ ไม่ใช่แลกกันใส่พี่หลิงอะเอามาใส่ แล้วก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกโอ้โหใส่ทีปิดลงมาถึงตาเลย ก็แสดงว่าหัวเล็ก ผอมลงหัวมันก็จะเล็กลงอะค่ะ เออจริงไหม ปกติผอมแล้วหัวเล็กลงมา หน้าเล็กลงก็คงหน้าแหละเล็กลง ถ้าหน้าเล็กลงหัวก็น่าจะเล็กลงหน่อยนะ ใช่ไหม อืม คนนี้ขำมากเลยฟังดีๆนะ มีคนเข้ามาถามบอกว่า สองคนนี้เป็นคู่รักกันหรือเปล่าอะเธอ ประมาณว่าถามว่าหลิงออมเป็นคู่รักกันหรือเปล่านะ พี่สาวปักกิ่งก็ถามแรงเกิน ถามซะตรงเชียร์ไม่มีอ้อมเลยนะ หลิงออมเป็นคู่รักกันหรือเปล่าอะเธอ อ่า เจ้าของโพสต์ตอบว่าไงรู้ไหมคะ ฟังดีๆนะ เขาบอก เขาไม่ได้รักกันหรอก พวกเขาเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนร่วมงานที่สามารถจุ๊บกันได้อ่ะว้าว <laughs> ตอบ ตอบแบบว่ากวน กวน กวนกลับนะ ให้ไปคิดต่อเอง เขาไม่ได้เป็นคู่รักกันหรอก เสียงสูงด้วยนะ เอพากเสียงเอง เขาไม่ได้เป็นคู่รักกันหรอก เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน แต่เป็นเพื่อนร่วมงานในสไตล์ที่จุ๊บกันได้ เอ๊ะมันยังไงวะ ใช่แน่เหรอ เพื่อนร่วมงานที่จุ๊บกันได้นะคะ คนอื่นเข้ามาอ่านแล้วบอก เธออธิบายได้ดีมากๆเลย แล้วก็หัวเราะน้ำตาไหล เจ้าของโพสต์ที่มาตอบนะ ก็เลยบอก มันจำเป็นต้องทำอย่างนี้นะเธอ นะคะ แล้วก็หัวเราะแบบ <sighs> ไม่ไหวจะเคลียร์ ประมาณว่าถึงขั้นนี้แล้วยังจะมาถามอีกเหรอว่าเขาเป็นคู่รักกันไหม ก็ตอบไปเลยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเธอ ไม่ใช่คู่รักหรอก แต่เป็นเพื่อนร่วมงานประเภทที่จุบกันได้ เออนะ ให้ยืมนะ ให้ลิขสิทธิ์ยืมไปใช้ได้นะ ถ้าวันหลังใครมาถามมาสงสัยในความสัมพันธ์ใช่ป่ะ เอฟ ซี หลิงออมที่เชื่อว่ารักกันก็ตอบไปอย่างนี้นะ ไม่ได้รักกันหรอก นะ เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน แต่จุ๊บกันได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ ฮาดีอ่ะ เออ เขาบอกว่า โอ้โห อันนี้ให้ตำแหน่งน้องหลิงน้องออมซะอย่างเงี้ย เป็นสตาร์ของเรา เป็นผู้นำในด้านความงามของโลก เป็นเทพเจ้าแห่งความสวยของโลก สองใบหน้านี้เป็นสองใบหน้าแห่งความหล่อเหลาและความงามอันสูงส่ง พูดได้คำเดียวว่าสุดยอด ทั้งโลกกำลังอวยพรให้สตาร์ของพวกเราโดดเด่นส่องประกายไปทั่วท้องฟ้า และจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของโลกอย่างแน่นอน อันนี้ส่งมาจากแฟนปักกิ่งเลยนะคุณเมืองหลวงของเขาเลยนะ ไม่ไก่กานะคุณนะ ปักกิ่งเลยนะ แล้วเขาบอก เจ้าของโพสต์บอกถูกต้องเธอ น้องหลิงน้องออมจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ และพวกเราจะส่งน้องหลิงน้องออม ขึ้นไปเปล่งประกายในโลก ให้มันสูงขึ้นยิ่งกว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่า ปารีสไม่ได้จบแค่ปารีสแต่คุณนะคะ มีที่ไหนที่จะสูงกว่านี้ เขาก็จะดันน้องหลิงน้องออมไปให้ไกลที่สุด ไม่ว่าจะมิลาน หรือว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเอใช่หรอ ยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นมันสูงคนละแบบนะ อ๋ออ๋อเออเออถ้าในด้านแฟชั่นเป้าหมายต่อไป <laughs> ปักหมุดต่อไปคือมิลานนะคะ เป้าต่อไปมาแล้วนะ มิลานต้องเกิด เดี๋ยวเอใจเย็นให้น้องผ่านงานปารีสแฟชั่นวีคไปก่อน ไม่ใช่เอใจร้อนนะ แต่พี่สาว inter fan เขาคิดกันไปถึงนั้นแล้ว คือเนี่ยแหละค่ะ เราต้องตามเขาไปด้วยนะ เขาวางหมุดหมายไปเรื่อยๆแล้วนะ คือไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนน้องหลิงน้องออม ชื่นใจค่ะนะคะ เออ เห็นแล้วก็ชื่นใจ ไปให้ไกลที่สุดนะจ๊ะ น้องหลิงน้องออม เดี๋ยวมารอดูกันว่า มันจะมีอะไรน่าสนใจ เกี่ยวกับ inter fan ที่เขา reaction อะไรน้องหลิงน้องออมอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะเอามาฝากกันในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านแล้ว มาคอยลุ้นกันอย่างน่าตื่นเต้นเลยว่าสุดท้าย น้องหลิงน้องออมจะได้เจอพี่จีซูไหมนะคะซึ่งเป็นความหวังของชาวไทยเรา แล้วพี่หลิงจะได้เจอกับอาซาแห่งวงทวินไหม ซึ่งเป็นความหวังของ inter fan เขามาคอยลุ้นกันได้เลยค่ะ งานนี้มีลุ้นอะไรเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้ เป่าตังตุงกันนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ